สวัสดีเจ้า คนตี้เปิดมาผ่อช่องนกอ้วนๆ ทุกคนเน่อเจ้า วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องต้นเศรษฐีวินสันหื้อฟังเน่อเจ้า จะใดก็ขอหื้อใจ๊วิจารณญาณของใผของมันในก๋านฮับชมตวยเน่อเจ้า ต้นเศรษฐีวินสัน เป๋นต้นไม้ตี้มีต้นและใบสีเขียว ผิวใบจะมัน จะสูงได้เถิง 2 เมตร จะออกต้นเดียว หรือออกเป๋นกอสองสามต้นก็มี ลำต้น ใบ ดอกจะมีกลิ่นเหม็นเขียว ยางเมือกเมื่อถูกผิวหนังแล้วก็จะแสบๆ คันๆ ก๋านขยายพันธุ์ จะขยายพันธุ์ด้วยหน่อและก๋านตัดชำ ก๋านตัดชำก็คือตัดยาวประมาณ 10 ถึง 12 เซน แล้วก็ปักชำลงไปในกระถางตี้เฮาเตรียมดินไว้ เป๋นต้นไม้ตี้เลี้ยงง่ายโตไว รูปทรงสวยงาม ใบใหญ่สีเขียวสด ดูแล้วเย็นต๋า ชื้นมากแฉะมากก็จะเน่า ต้องปลูกในดินตี้มีก๋านระบายน้ำได้ดี ห้ามตากแดดเด็ดขาด ต้นเศรษฐีวินสัน บางคนก็ปลูกเป๋นไม้ประดับเฉยๆ บางคนก็เจื้อว่าเป๋นไม้มงคล ตี้ปลูกแล้วเมื่อครบก๋ำหนดอายุตี้แก่มากพอก็จะสามารถตี้จะขอโจคลาภได้ และต้นไม้จะหื้อโจคลาภกับคนตี้ปลูกเลี้ยง แต่ในบางท้องถิ่นก็บ่นิยมตี้จะปลูกกั๋น เพราะว่ากั๋วอาถรรพ์ มีคนเปิ้นบอกว่าต้นเศรษฐีวินสันนี้เป๋นต้นไม้ลูกผสมของนางพญาหงสาวดี ซึ่งเป๋นพันธุ์ไม้ตี้นำมาจากพม่า ต้นนางพญาหงสาวดี ดอกและใบ น้ำยางจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ ในภาษาพม่าเรียกต้นไม้นี้ว่าเมดอยี ซึ่งแปลว่านางแม่มด หรือนางผีดิบ ถือกั๋นว่าเป๋นไม้อาถรรพ์ เช่นเดียวกับนางตานี นางตะเคียนของไทย แอดมินก็ได้เข้าไปค้นหาผ่อว่าต้นไม้ตี้มีจื้อว่านางพญาหงสาวดีนี้มันเป๋นอย่างใด ก็พบว่าต้นไม้นี้มีจื้อปื๊นเมืองว่า ว่านนางพญาผีดิบ ประโยชน์ของว่านนางพญาผีดิบก็คือ ใจ๊เป๋นไม้ประดับตี้มีอานุภาพทางด้านก๋านป้องกั๋นภูตผีปีศาจ ปัดเป่าเสนียดจังไรต่างๆ และยังสามารถดูดสารพิษและแก้สารพิษต่างๆ ได้ตวย แต่ตางด้านความเจื้อ ชาวพม่าเปิ้นเจื้อกั๋นว่าเป๋นว่านตี้มีอำนาจอาถรรพ์ลึกลับ ในคืนตี้มีอาถรรพ์แรง ก็จะปรากฏออกมาเป๋นร่างหญิงสาวตี้สวยงาม หากผู้ใดนำว่านนี้มาเพาะเลี้ยงไว้ในบ้าน ก็จะต้องมีก๋านเซ่นไหว้บูชา มิฉะนั้นจะเกิดก๋านวิบัติขึ้น และเกิดอาเพศต่างๆ ขึ้นกับตั๋วเก่าและครอบครัว เรื่องนี้จะจริงเท็จประก๋านใด แอดมินก็บ่ฮู้ เพียงแต่นำมาเล่าหื้อฟังเฉยๆ ถ้าท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นจาใด ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามช่องนกอ้วนอ้วนตวยนะเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า